พี่เอ๋สมชายแสวงการในโพสต์ Facebook ค่ะคุณผู้ชม แฮชแท็กข่าวดีค่ะ กรรมการกฤษฎีกา3คณะมติเอกฉันท์กิตติรัตน์ขาดคุณสมบัตินั่งประธานบอร์ดธปท.
ชัดเจนตบมือคุณผู้ชม ส่งสติ๊กเกอร์ปรบมือหน่อยครับส่งสติ๊กเกอร์ปรบมือหน่อยนะกรรมการกฤษฎีกา3คณะมีมติเอกฉันท์คุณกิตติรัตน์ ขาดคุณสมบัติในการที่จะไปเป็นประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยนะ นี่ก็แปลว่า ไอ้ข่าวที่ออกมาก่อนเนี้ยเขาเรียกอะไรเป็นความจริงที่มาก่อนเวลานะ
ใช่ ไม่ได้จินตนาการไปเองไม่ได้มโนไปเอง
ไม่ได้จินตนาการไปเองนะ
โอ้โห ปรบมือกันมารัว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 เลยรอข่าวนี้อยู่ละสิปรบมือมาค่ะ
โอ้โหเกลียวกราวเลย ปรบมือปรบมือ นะ
ปรบมือมา
ผมเนี่ยใจแป้วเลยอะไรรู้เปล่า
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานเนี่ยผมเอาข่าวที่คุณลวรนเนี่ย ตามข่าวบอกคุณลวรน
คนรู้รนให้สัมภาษณ์
ให้สัมภาษณ์แล้วผมเอาไปทำ TikTok ว่าแล้วพาดหัวว่ากิตติรัตน์แห้ว
จ้ะ
และคนดู130,000 140,000แล้วมั้งเนี่ย
ค่ะ
แล้วบอกแล้วถ้าเกิดเอาเกิด กฤษฎีกาบอกกิตติรัตน์ไม่แห้วเลยปรเมศ
ปรเมศเพลง
เสียเลย
ปรเมศเพลงเลยวันนี้กิติมาก็เลยทำ TikTok ไป บอกว่า มึนไปเลยปลัดคลังบอกไม่เคยพูดกิติรัตน์ขาดคุณสมบัติ
<laughs>
เอาหน้าตามรายงานข่าวเขาบอกว่า เป็นข่าวจริงเป็นข่าวจริงที่มาก่อนข่าวมันรั่วออกมาเราไม่ผ่านเขาก็เลยให้อรหันต์ชุดใหญ่ตรวจสอบอีกทีนึง
อืม อืม อ่า อืมคือนี้แต่ละชุดเนี่ยนะ
ฮะ อ่า
ชุดที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์มีชัยเป็นหัวหน้าเป็นประธานนะ
อ่า อ่า จะชุดว่าด้วยเรื่องข้อกฎหมายเลยอะพี่
ชุดที่สองอาจารย์วิษณุ
วิษณุชุดที่ 3 อาจารย์บวรศักดิ์
ชุดที่สาม โอ้โห
เธอ
นะ
สามอรหันต์บ้านเรานะจ้า
เออ
คือเขาไม่ได้ดูเรื่อง ไม่ได้ใช้เรื่องข้อกฎหมายโดยตรงอะค่ะเพราะเขาต้องดูการตีความโดยภาพรวมอะ
อืม เรื่องเจตนารมณ์ของกฎหมายเฉพาะพรบ
พรบ
ธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยอืม
ใช่ใช่ เรื่องพรบธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายก็คือปี 2485 นะคะข้อ 4 กับข้อ
อืม
5 ข้อ 4 บอกว่าต้องไม่เป็นหรือเคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อืม
เว้นแต่ว่าจะพ้นจากตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า 1ปี
อืม
ส่วนข้อ 5 บอกว่าต้องไม่เคยเป็นต้องไม่เป็นหรือเคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งใดในพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ของพรรคการเมืองเว้นแต่จะพ้นจากตำแหน่งมาแล้ว1ปี
อืม อืม
เอาจริงๆคือเป็นได้คือหมายถึงว่าจะเป็นที่ปรึกษาเป็นที่ปรึกษาของอะไรก็แล้วแต่คุณต้องเว้นจากตำแหน่งดังกล่าวมาแล้ว1ปีแต่คุณกิติรัตน์เนี่ยเว้นมาเท่ากับสมัยอายุทำงานของคุณอุ๊งอิงอ่ะ
อืม เศรษฐา องค์เองใช่ใช่เพราะเขาหมดไปพร้อมเศรษฐาไงใช่ไหมก็3 เดือนเองอ่ะ
ต้องวน ใช่ก็ 3 เดือน ยังไม่ถึง1 ปีเลยนะคะปรบมือกันรัวๆได้เลยนะคะปรบมือแล้วอย่าลืมช่วยโอ้โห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 พี่ก๊อกขึ้นมาสนุกมาก
เอ นะ
แล้วก็มีท่านหนึ่งส่งซุปเปอร์นี่ไงคุณพยาส่งมาให้เราอีกขอบคุณนะคะ อ่าส่ง
อย่างนี้แล้วคนที่เสนอชื่อไม่มีความผิดใช่ไหมคะ
อืม
มีคนออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะว่า บอร์ดอะไอ้เขาเรียกอะไรนะคณะกรรมการสรรหาเนี่ย
อืมอืม
ก็ไม่น่าจะมีความผิดอะไร
เขาก็ทำตามหน้าที่อ่ะ
เพียงแต่ว่ามันจะต้องมีด่านในการกลั่นกรองเพราะยังไม่ได้เสนอเข้าครม.และครม.ยังไม่ได้เสนอทูลเกล้า
อืมอืม ครม.ยังไม่ได้ทูลเกล้า
ใช่ใช่
มันก็เลยจะตัดตอนตรงนี้ไปได้พูดกันตามตรงนะคะแต่ทีเนี้ยให้มารอเหอะว่าคนใหม่ที่เขาจะเสนอเข้ามาเนี่ย
นะ อืม
จะเอายังไงจะเอาจากตะกร้าเดิมไหม
อ่า
ถ้าจากตะกร้าเดิมเนี่ยคนที่มีคุณสมบัติก็น่าจะมีแค่อาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์คนเดียวเพราะคุณกุลิศสมบัติสิริเองเนี่ยก็เป็นทีมเดียวกับ
ครับ อืม ใช่ใช่เพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นประธานเท่านั้นเองเพราะว่า
คุณกิติรัตน์ ถูกคุณกิติรัตน์เป็นประธาน
ถ้าเอาคุณกิตติรัตน์ด้วยเกณฑ์นี้
คุณ
และบอกคุณกุลิศได้อย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องความชอบธรรม
รอด ใช่
นะ อืม
คุณโอเมก้าบอกเดี๋ยวต้องก็ร้องไห้ขี้มูกโปกอีกคุณ stand up please บอกว่าออกมาเต้นออกมาเต้น
เออ
<laughs> โอ้โหถึงกับเต้นเลย
เออ นี่ติ๊กชิโร่มาเลยนะเออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมช่วยเราซื้อนี
<laughs> คุณเมย์มาอีก40
่
บาทไม่ไหวอย่าฝืนจ้า
ขอบคุณจ้าหมายถึงเราใช่ไหมไม่ไหวอย่าฝืน
ขอบคุณครับ
นี่ไง
<laughs>
จะรอจนพ้นตำแหน่งอีกไหม
อืม
มันนาน
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆ ในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มัน เหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโก โดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโก เมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซีย เช่น พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง วิหารเซนต์ซาเวีย โดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย พักผ่อนแบบสบายๆ ที่โรงแรมหรูระดับ 5 ดาว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือ ที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ ที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิ และกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรม นั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่ snowmobile ในลานหิมะ ถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้ เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง 3 คืน มีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ ทริปนี้สนุกสนาน สะดวกสบาย ออกเดินทางวันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2568 อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ 174,000 บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680